เราอยู่กันที่บูธ Changan ครับ Changan เนอะ Changan คนเยอะว่ะบูธนี้นี่มีพริตตี้สาวด้วยเจ้าหน้าที่ ว่าจะไปขอโบรชัวร์ซะหน่อย เดี๋ยวเดินไปขอซะหน่อยครับ ขอดูโบรชัวร์ซะหน่อยดีกว่า เอามาขอโบรชัวร์หน่อยนะครับ
เอาไว้ทุกรุ่นเลยไหมคะ
อ่าครับ
งั้นฝากน้องง่วงด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับอันนี้อันเล็กๆแจกเยอะไหม อ๋อต้องกิจกรรม โอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับได้มาแล้ว ลูเมียไอ้ง่วง สวยนี่ deepal ศูนย์เจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่า แต่ว่าราคามันยังแพงยังแรงอยู่นะ ขอน่าจะถูกกว่านี้นะ ส่วนอันนี้ เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ดูตัวจริงครับคนเยอะอยู่นะ เอส ศูนย์ เจ็ด เราไปดู เอส ศูนย์ เจ็ด ดีกว่าไอ้สีเขียวนุ่นข้างหลัง เดี๋ยวไปดูซะหน่อย นี่ครับอันนี้เป็นสีขาว ส่วนนู้นสีเหลือง มันออกเหลืองเหลืองเขียวเขียวคล้ายๆ คล้ายๆกันเลย นี่อันนี้สีเขียวนะคล้ายๆตัวนู้นเลยครับนู่นคล้ายๆตัวนู้นเลย นู่นเนาะ สีเดียวกันเลย มาดูไอ้ง่วงกันครับนี่เขาเรียกกันไอ้ง่วง Changan Lumin หรือว่าไอ้ง่วงนั่นเองครับ มันก็คือเป็นรถที่ไฟตามันออกแนวง่วงเหมือนจะหลับครับ คันนิดเดียวเองนะ เนี่ยคันนิดเดียวเอง มีประตู สองประตูเองฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ข้างหลังเป็นสามประตู นี่ แต่ประตูมันใหญ่นะประตูมันใหญ่มากเลยครับ ประตูใหญ่นะ ส่วนมาดูด้านหน้าครับ ล้อจะเป็นล้อขนาดสิบสี่นิ้วครับ ตัวยาง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ยาง นี่ครับมาดู ด้านหน้าไอ้ง่วง อันนี้มีไอ้ง่วงจอดโชว์เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างบนไปดูข้างบนดีกว่าตรงนี้คนเยอะ นี่ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกแปด ดาว ดาวน้อยแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็ประมาณ สี่พัน น่ะ แต่ระยะยาวไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้ ดูดิ นี่ฮะนี่สีเขียว ส่วนที่นี้ก็จะเป็นดีพอล deepal L ศูนย์เจ็ด แต่เท่นะคันใหญ่ หน้าตาอย่างกับเทสลาเลย อย่างกับก๊อปเทสลามาเลยของตัวนี้นะ deepal S ศูนย์เจ็ด มันสวยนะ ระยะทางวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องหาไอ้ label สติกเกอร์ก่อน นี่ ไอ้ง่วงนี้น่าจะขายดีนะ แต่ว่าระยะทางมันสั้นครับ มันวิ่งได้ไม่ไกลไง ถ้ามันวิ่งได้สักสามร้อยโลสี่ร้อยโลนี่หรูเลย แต่ราคามันสี่แสนกว่าเนาะ ถ้าสักสามแสนกว่าก็น่าเล่นอยู่